สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สุผู้สุคนเด้อจ้า ที่อยู่กรุงเทพเป็นจั่งใดน้อ โควิดก็แฮ่งหลายนะคะ พากันเฮ็ดจั่งใดอยู่น้อพี่น้องทางอื่นก็ดาย ทางนี้ก็หลายคือกันจ้าโควิด แต่ว่าก็บ่ออกไปไสค่ะ ก็อยู่แต่เรือนก็เฮ็ดดอกมงดอกไม้ไปนี่ล่ะค่ะ พอได้มีรายได้เสริมเนี่ยค่ะ เฮ็ดดอกไม้ เฮ็ดดอกกุหลาบนะคะ ขาย พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินนี่ล่ะค่ะ มื้อนี้ก็สิมาสอนวิธี ก็สิบ่ได้สอนดอกค่ะ แต่ว่าก็สิมาไลฟ์แบบคุยกับ เอ่อ FC ซุคนน่ะค่ะ ห่ามีผู้ใดแบบ เออ อยากเรียนอยากหยังจั่งซี้ก็ทักมาถามได้จ้า เพราะว่าช่วงนี้ก็สิให้ไปถ่ายคลิปไปหั้นไปนี่ก็บ่กล้าไปย้านโควิดน่ะค่ะ ก็อยู่แต่บ้านนี่ล่ะค่ะ ก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นำเรือนเมาะเมาะแมะแมะไปนี่ล่ะค่ะ มีหยังก็กินไปก็อยู่ไปนะคะ ทำตามหน้าที่เจ้าของไปนะคะ อืม แต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องซุคนเด้อจ้าที่อยู่กรุงเทพกรุงไทยก็ดาย โควิดก็เป็นตาย้านเนาะ มื้อนี้ฝนบ่ตกจ้า อากาศดี ฝนบ่ตกแต่ว่าก็ครึ้มครึ้ม บรรยากาศก็ประมาณนี้ล่ะค่ะ อืม กินข้าวเช้ากับหยังน้อ ตื่นแล้วบ่น้อพี่น้อง ทางนี้ก็มีผลผลิตจากไร่จากสวนก็บักหุ่งจั่งซี้ค่ะ บักหุ่งสดสดจากต้น ก็เราก็เอาไว้ตำนะคะ ก็มีบักหอย มื้อนี้เมนูก็สิมีหยังกับข้าว แก้ก้อยหอย นี่หอยสดสดเราไปหาเองเลยเดะจ้านี่ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายวิธีการทำหรือว่าคลิปให้เบิ่งนะคะ ตาแซ่บบ่ ฝีมือสุดยอดเลยเดะค่ะ ยามมื้อเช้าก็บ่มีหยังดอกค่ะ ตื่นมาก็ทำงานบ้าน ทำดอกไม้ กิจวัตรประจำวันของไผของมันไปนะคะ ก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปตามหน้าที่เจ้าของนะคะ นี่ก็มีงานมีหน้าที่เจ้าของก็เฮ็ดไปจ้า หน้าที่ไผหน้าที่มัน อืม ตื่นขึ้นก็ต้องฟ้าวเลยค่ะ เฮ็ดดอกมงดอกไม้ เพราะว่าลูกค้าเพิ่นก็ท่าอยู่จั่งซี้แหมค่ะ ก็รองานรอหยังอยู่ก็ต้องรีบเร่งทำ ผู้ใดสนใจอยากเรียนก็ทักเข้ามาถามได้เด้อจ้า ก็มีเรียนออนไลน์ เรียนออนไลน์เฮ็ดดอกกุหลาบค่ะ เรียน เรียนจั่งใด เฮ็ดจั่งใด แบบใดจั่งซี้ก็ทักเข้ามาถามได้ค่ะ แบ่งปันได้ค่ะ แต่ว่า เอ่อ ถ้าสิเรียนเป็นขั้นตอนเป็นหยังจั่งซี้ก็อาจจะมีค่าเรียนนะคะ เพราะว่าเราก็จะบ่สอนกันแบบง่ายง่ายนะคะ ก็จะมีค่าเล่าเรียน ค่าอุปกรณ์จั่งซี้แหมค่ะ วิธีการเฮ็ดดอกไม้เฮ็ดจั่งใดแม่นบ่ ก็ ก็มีวิธีสอนจั่งซี้ล่ะค่ะ ก็ดัดกลีบยังไง ใส่กี่กลีบ หมุนยังไง ปั่นยังไง อย่างเงี้ยแหมค่ะ อืม เราก็จะมาสอนกัน ขาตั้งกล้องบ่ได้เอามาจ้า <laughs> วางแบบนี้แหละ โอเค อยู่บ้านช่วงนี้กักตัวก็บวมบวมจ้า กินแต่ข้าว <laughs> บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้ว เพราะว่าคายากเฮ็ดดอกไม้นี่ล่ะจ้า ก็เลยบ่ได้ลงคลิปวิดีโอให้ FC เบิ่ง นี่เราก็จะมาตัดหนวด หนวดดอกไม้จันทน์ ก็จะมีวัด วัดขนาดนะคะ วัดขนาดดอกไม้ ฝนตกบ่น้อจ้าทางอื่นน่ะ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อจ้า โควิดกรุงเทพเป็นจั่งใด ปริมณฑลเป็นจั่งใดแหน่นะคะ พากันอยู่จั่งใด เป็นห่วงทุกคนเด้อจ้า ยังไงก็ขอให้สู้ต่อไปจ้า นี่ก็บ่มีงานเฮ็ดคือกันจ้า ก็ตกงานคือกัน เพราะว่าโควิดนี่ล่ะค่ะ ค้าขายก็ยาก บริษัทเขาก็บ่ไหวนะคะ เขาก็ต้องบอกเลิกจ้างลูกน้องไป ก็อยู่บ้านไปค่ะ กักตัวกักหยังไปก็ว่าไป มีหยังก็กินไปสู้ไปค่ะ หนี้สินก็มีซุคนล่ะค่ะ ก็อดทนเอาเด้อผู้ใดก็ดาย คลิปหนูสิบ่มีเว้าภาษากลางเด้อจ้า เพราะว่าเป็นคนอีสานจะบ่ค่อยอยากเว้าภาษากลางปานใด แบบอยากอนุรักษ์วัฒนธรรมอิหยังที่เป็นบ้านบ้านเจ้าของแบบ เอ้อ แบบเราเป็นคนมักเว้าอีสานก็จะเว้าแต่อีสานที่ถนัดนะคะ บางเที่ยเว้าภาษากลางมันก็เป็นแบบ ก็เว้าได้อยู่ค่ะ แต่ว่าบ่อยากเว้าแหมค่ะ อยากเว้าอีสานมากกว่า เราเป็นวิถีบ้านบ้าน อยู่แบบบ้านบ้านบ้านนอกจั่งซี้แหมค่ะ ถ้าผู้อยู่ทางอื่นทางไกลก็สิคิดฮอดบ้านเนาะ ก็ตั้งแต่โควิดมาก็ปีสองปีก็บ่ได้พากันมาบ้านก็มีนะคะ หนูก็เพิ่งได้กลับมาบ้านนี่ล่ะค่ะ ก็ไปอยู่ทางอื่นทำมาหากินไป พอโควิดมานี่ล่ะค่ะ ก็เลยบ่มีหม้องอยู่ก็เลยต้องได้กลับบ้านกลับ หยังสิไปเช่าห้องอยู่งานเราก็บ่มีเฮ็ดแล้ว เราก็จักสิเอาเงินไสจ่ายค่าห้องเนาะ มันก็ ยากซุคน นี่จ้าก็สิเป็นอีแปะ อีแปะค่ะ อันนี้เขาเอิ้นอีแปะ ความยาว ความยาวของอีแปะที่เราเฮ็ดนะคะ อันนี้ลูกค้าสั่งกรณีพิเศษนะคะ ความยาว ความยาวคือเพิ่มขนาดเข้าไปนะคะ ตัวนี้ก็จะยาวประมาณเจ็ดนิ้ว ปกติก็คงสิบ่มีผู้ใดเขา เฮ็ดดอกค่ะ ก็มีส่วนน้อย อันนี้ก็จะเป็นเจ็ดนิ้ว เจ็ดนิ้วครึ่งนะคะ เจ็ด แปดพอดีค่ะ ความยาวแปด อันนี้เพิ่นสั่งพิเศษ สั่งพิเศษ บอกว่าขอขายาวๆหน่อย อ่ะ ขอขายาวก็เฮ็ดยาวให้จ้ะ เราตามใจลูกค้าอยู่แล้ว ลูกค้าอยากได้แบบใดก็เฮ็ดให้อยู่แล้ว นี่อีแปะ หนึ่งร้อยต่อ สามสิบห้าบาทนะคะ ตัวนี้ก็คือความยาวมันพิเศษ ราคามันก็สิเพิ่มขึ้นไปตามขนาด นะคะ กุหลาบ กุหลาบทิพย์ อืม อันนี้เอิ้นกุหลาบทิพย์นะคะ หัวกังหัน ตัวนี้ก็ขายอยู่หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ ต่อหนึ่งดอก นะคะ ค่าส่งลูกค้าออกเองเบิดเด้อจ้า เราจะบ่มีออกให้ลูกค้านะคะ มันจะเป็น แบบนี้เบิด เพราะว่าเราซื้อหยังก็ตาม ลูกค้าต้องเป็นฝ่ายออกเองนะคะ บ่แม่นทางร้านออกให้ ค่ะ อันนี้กุหลาบสีเหลือง สีเหลืองสวยเด้อค่ะ เราก็จะปั้นไว้แบบนี้นะคะ ปั้นเป็นจุ่มไว้ ปั้นเป็นสีๆไว้จั่งซี้นะคะ ก็จะมีขาว เหลือง ชมพู อย่างเงี้ยค่ะ นี่ ถ้าผู้ใดสนใจอยากเรียนก็ทักเข้ามาหาน้องอินได้เลยเด้อจ้า ในเพจก็ได้หรือว่าใน Facebook ก็ได้ฟ้าสวยฟ้าใสนะคะ ก็แอดเข้ามาได้เลยค่ะ มาถามได้เลยจ้า เพราะว่าช่วงนี้ก็อยากได้คนที่เฮ็ดดอกกุหลาบให้อยู่ เพราะว่าเฮ็ดบ่ทันนะคะ ผู้เดียว จั่งใดก็ทักเข้ามาถามได้เด้อจ้า สนใจอยากเรียนอยากหยังก็ทักเข้ามาได้เลย นะคะ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวถ้าจั่งใดก็สิอัดคลิปแบบ บรรยากาศอย่างอื่นให้เบิ่งอีกเที่ยหนึ่งนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ก็คือเข้ามาคุย เอ่อสนุกสนานซื่อๆดอก <laughs> จักสนุกสนานบ่ดอก แต่ว่าก็มาคุยอั่นคิดฮอด FC ซุคนน่ะค่ะก็เลยมาคุยมาอั่นเว้านำซื่อๆดอกค่ะ ช่วงนี้อยู่บ้านหน้าตาก็มีแต่สิวแต่หยังเทิงอ้วนค่ะก็กำลังพยายามลดอยู่เด้อจ้าก็สิพยายามเปลี่ยนแปลงเจ้าของให้ดูดีกว่านี้อยู่ แต่ว่าก็ค่อยค่อยค่อยๆค่ะค่อยๆลดเพราะว่าอายุหลายแล้วก็ลดคือตอนวัยรุ่นก็บ่ได้ค่ะค่ะ โอเคค่ะถ้ามื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ที่พยายามเฮ็ดคลิปใหม่ๆนะคะที่มีผู้ใดที่แบบฮักเฮาเป็น FC เฮาก็ขอบคุณหลายๆนะจ้ากับเพจอีสานบ้านสาวศรีนะคะ ขอบคุณ FC ทุกคนนะจ้า ขอบคุณค่ะ สาวศรีฮักพี่น้องเด้อจ้า ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ